เบาหวานขึ้นตา หวาย ปัญธิสาโชว์ช็อตเด็ดจุดนี้ใครเห็นก็กรี๊ด เป็นอีกหนึ่งนักร้องสาวเสียงดีที่วัยรุ่นหลายๆคนรู้จักสำหรับหวาย ปัญธิสาเทียนประสิทธิ์อดีตนักร้องดังสังกัดกามิกาเซ่ในเครือของ อาร์ เอส และหากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของหวายอยู่นั้นมักจะเห็นว่าสาวคนนี้เธอมีมุมแซ่บๆเยอะมากไล่ดูอินสตาแกรมทั้งวันก็ไม่หมด อย่างโพสต์ล่าสุดที่เธอนั้นได้ลงภาพอวดหุ่นแซ่บเป็นชุดว่ายน้ำทูพีซสีฟ้าสดใสและเพิ่มความเซ็กซี่ขึ้นไปอีกด้วยสีผมสุดตาร์ทที่น้อยคนทำแล้วจะรอดโพสต์นี้หวายเช็คอินที่จังหวัดภูเก็ต สำหรับหวาย ปัญธิสาเทียนประสิทธิ์เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นลูกสาวของปัญชนิตเทียนประสิทธิ์กับสหัสชัยชุมรุ่มเป็นหลานสาวของชรินทร์นันทนาครและสปันเทียนประสิทธิ์นักร้องลูกกรุงและยังเป็นลูกพี่ลูกน้องกับแหวนแหวนปวริศาเพ็ญชาติ